Tat tat it up, wrap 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 it up.
หมึกดำมันเต็มตัวเหมือนกูมีของขลัง
Tat tat it up, wrap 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 it up.
ความหมายมากมายฝังลงในผิวหนัง
Tat tat it up, wrap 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 it up.
กูเดินมาไกลกว่าความเชื่อไม่คิดกับหลังหัน
Tat tat it up, wrap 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 it up.
ทุกวันยังเหมือนเดิมกูตามล่าฝันเดิม
มึงลองดูดิ มองมาที่กูดิ กูเดินมาเป็นครูกู stay true มึงก็ดูดิ tattoo กูเต็มตัวทำไมต้องหวาดกลัว สายตารอบๆตัวบอกกูประหลาดชัวร์ถวายหัวให้ครอบครัว กูมีพ่อมีแม่มีลูกเมียกูมีอยู่รอบตัว กูไม่สนกูไม่ทน กูทำงานทุกวันจันทร์ถึงวันจันทร์กูจะไม่มีวันจน กูติดเข็มเหมือนกูติดยา นี่ขนาดกูสักเต็มตัวแต่เมียกูยังเป็นดารา Tat tat it ดูทำให้เด็กมันดู ถ้าพูดถึง tattoo ใครก็นึกถึงกู
กูออกมาปล้นออกมาล่ามันกระโจนสลัดกูจะนับเงินตักเงินเหมือนกูเป็นเครื่องจากบ้านเกิดบนหลังแขนแม้มึงอยากจะควงแขนเธอน่ะรักกู but I can't be your man ความสุขมาก่อนสมบัติก้าวสาม